بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته รายการอ่านให้ฟังนะโดยอับดุลการีมบินอับดุลซอมัด ตอนนี้เป็นการนำอ่านจากหนังสือ เก้าสิบเก้า พระนามอันไพจิตรของ พร้อมคำอธิบายเขียนโดยอาจารย์สะอัดวารีจัดพิมพ์โดยเว็บไซต์ ดาซี ดอท คอม และกลุ่มอัลอิคลาส ตอนนี้เป็นการนำอ่านพระนามที่ แปดสิบเอ็ด อัลมาลิก ผู้ทรงอภิสิทธิ์พระราชาผู้ทรงอำนาจ อัลลอฮ์คือผู้ทรงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ทั้งปวงเป็นราชาของทุกสรรพสิ่ง ตัวของเราครอบครัวของเราและสมบัติต่างๆของเราทั้งหมดเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ พระองค์จะให้หรือจะเก็บคืนเมื่อใดก็เป็นสิทธิ์ของพระองค์ พระองค์ทรงมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คำบัญชาทุกอย่างของพระองค์จะต้องเกิดขึ้นโดยไม่มีผู้ใดขวางได้ คำอธิบายเพิ่มเติม คำว่ามาลิก ในทางภาษาแปลว่าผู้มีอภิสิทธิ์ เจ้าของกรรมสิทธิ์ราชาผู้มีอำนาจ ผู้มีอำนาจสูงสุด พระนามนี้ปรากฏในอัลกุรอานห้าครั้ง อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า ยุซับบิฮุลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎิลมะลิกิลกุดดูซิลอาซีซิลฮะกีม สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินต่างแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลลอฮ์ผู้ทรงอภิสิทธิ์ผู้ทรงบริสุทธิ์ผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลจุมอะห์อายะที่หนึ่ง นักวิชาการที่ลงความเห็นว่าคำว่าอัลมาลิกเป็นพระนาม นักวิชาการทั้งสิบห้าท่าน รายชื่อตามที่ปรากฏในคำนำ คำใกล้เคียงที่อาจเป็นพระนามได้ อัลมาลิก ผู้ทรงครอบครอง อัลมาลิก ผู้ทรงกรรมสิทธิ์ พระองค์ทรงกล่าวว่ามาลิกิเยามิดดีน ผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทน จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ อายะที่สี่ ฟีมกอดิซิดกินอินดะมาลีกิ มุกตะดิร ในสถานที่อันมีเกียรติณที่ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาสามารถ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลกอมัรอายะที่ห้าสิบห้า อัลลอฮ์ทรงเป็นเจ้าของที่แท้จริงของทุกสรรพสิ่ง ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ทุกอย่างบนแผ่นดินและบนฟ้า ทั้งหมดมีอัลลอฮ์เป็นเจ้าของที่แท้จริง ตะบารักัลลซีบิยะดิฮิลมุลกุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร ความจำเริญจงมีแด่ผู้ซึ่งอำนาจทั้งปวงอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และพระองค์คือผู้ทรงปรีชาสามารถเหนือทุกสิ่ง จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลมุลกอายะที่หนึ่ง วะลิลลาฮิมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎ ยัฆฟิรุลิมันยะชาอวยุอัซซิบุมันยะชา วะกานะอัลลอฮุฆอฟูรรเราะฮีมา และกรรมสิทธิ์แห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนั้นเป็นของอัลลอฮ์ พระองค์จะทรงอภัยแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตาเสมอ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลฟัตฮ์อายะที่สิบสี่ พระองค์ทรงบริหารกิจการต่างๆในชั้นฟ้าและแผ่นดินตามที่พระองค์ทรงประสงค์ พระองค์ทรงเป็นผู้ทรงอภิสิทธิ์ของทุกสรรพสิ่ง ทรงเป็นราชาของทั้งปวง ทรง ใช้หรือห้ามสิ่งใดก็ได้ตามที่ประสงค์ สิ่งใดที่ประสงค์ สิ่งนั้นย่อมต้องเกิดขึ้นอย่างไม่อาจขัดขืนได้ ทรงประทานอำนาจหรือถอดอำนาจจากผู้ใดก็ได้ ทรงกำหนดให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์หรือแห้งแล้ง ทรงให้ผู้ใดเกิด ตาย หรือเจ็บป่วย สิ่งใดๆล้วนเป็นอำนาจของพระองค์ทั้งสิ้น อินนะร็อบบะกุมุลลอฮุลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎฟีซิตตะอัยยามินซุมมัสตะวาอะลัลอัรช ยุ النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات مسخرات بأمره ألا له الخلق ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าคืออัลลอฮ์ ผู้ที่สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินในหกวัน จากนั้นพระองค์ทรงสถิตบนบัลลังก์ พระองค์ทรงให้กลางคืนคลุมกลางวันโดยตามมันติดๆและดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวทั้งหลายต่างถูกควบคุมให้เป็นไปตามบัญชาของพระองค์ พึงรู้เถิดว่าการสร้างและการบัญชาทั้งปวงของเป็นของอัลลอฮ์เท่านั้น อัลลอฮ์ทรงจำเริญยิ่ง พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลอาราฟ อายะที่ ห้าสิบสี่ อำนาจเด็ดขาดในวันกิยามะห์เป็นของพระองค์ พระองค์ทรงกรรมสิทธิ์ในวันแห่งการตอบแทน ทรงมีอำนาจในการตัดสินพิพากษาในวันกิยามะห์แต่เพียงผู้เดียว ทรงกรรมสิทธิ์ที่จะให้อภัยหรือลงโทษ จะให้ผู้ใดเข้าสวรรค์หรือนรกเป็นสิทธิ์ของพระองค์ จะให้ผู้ใดได้รับหรือไม่ได้รับชาฟาอะห์การขอให้อภัยโทษแก่ผู้อื่นในวันตัดสินก็ได้ เราจะสุขหรือทุกข์อยู่ที่พระองค์ เราจะทุกข์หรือเราจะสุขเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ไม่มีสิ่งใดช่วยเราได้หากอัลลอฮ์ไม่ช่วย เราจะร่ำรวยหรือยากจนก็เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ เราจึงต้องขอวิงวอนต่อพระองค์ เกรงกลัวพระองค์ต้องรักพระองค์ และหวังความเมตตาจากพระองค์ ตัวเราเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ตัวของเราและทุกสิ่งที่เราครอบครองล้วนเป็นของอัลลอฮ์ เราต้องยอมรับสิ่งใดที่พระองค์ให้มาก็คือของของพระองค์ เรามีหน้าที่ดูแลชั่วคราว ถึงเวลาพระองค์ก็จะเก็บมันคืน เมื่อเราได้ดูแลก็ต้องจัดสรรสิ่งนั้นให้หมดไปตามครรลองที่เหมาะสม และสิ่งใดหรือชื่อใดที่พระองค์เอาคืนกลับไป เราก็ยอมรับโดยดีด้วยหัวใจที่สงบ ไม่โกรธแค้น ไม่ตีโพยตีพาย ไม่น้อยอกน้อยใจ อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน แท้จริงพวกเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และแท้จริงพวกเราจะกลับไปยังพระองค์ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก ข้อบ่งชี้บางประการจากพระนาม เราต้องเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งมีอัลลอฮ์เป็นเจ้าของ จะทำสิ่งใดก็ต้องให้เจ้าของอนุญาตเสียก่อน อำนาจบริหารกิจการต่างๆในชั้นฟ้าและแผ่นดินเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เราต้องยอมรับการกำหนดของพระองค์ สิ่งใดจะเกิดก็ต้องยอมรับ และเมื่อต้องขาดทุนหรือสูญเสียทรัพย์สิน สูญเสียคนที่เรารัก ก็ยอมรับการตัดสินของพระองค์แต่โดยดี และคิดว่าเราเองก็เป็นของพระองค์ และวันหนึ่งเราเองก็ต้องกลับไปหาพระองค์เช่นกัน เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทรงจากสิ่งต่างๆมากมาย เราจะสั่งหรือคาดคั้นเอาสิ่งใดจากอัลลอฮ์ไม่ได้ พระองค์ไม่ได้เป็นหนี้เรา เราต้องขอวิงวอนต่อพระองค์ด้วยหัวใจที่ยอมสยบอย่างแท้จริง วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์